มัสยิดจักรพงษ์เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจ และเป็นศูนย์รวมกิจกรรมทางสังคมของชาวมุสลิมในตรอกสุเหร่าย่านบางลำพู เดิมเรียกว่าสุเหร่าตองปุ ตามชื่อวัดตองปุที่อยู่ใกล้กัน ต่อมาอาคารเริ่มทรุดโทรมและคับแคบ ไม่เพียงพอกับจำนวนมุสลิมในชุมชนที่มีมากขึ้น อิหม่ามฮัจยีสมหวังจันตะอุมารี จึงเป็นผู้นำร่วมกับสมาชิกในชุมชน สร้างมัสยิดขึ้นใหม่เป็นอาคารปูน ใช้ในช่างฝีมือดีทำการก่อสร้างเป็นเวลาสองปี ผสมผสานสถาปัตยกรรมแบบอาหรับ เปอร์เซียและโรมันไว้ด้วยกัน เปลี่ยนชื่อเป็นมัสยิดจักรพงษ์ตามชื่อถนนจักรพงษ์ และเพื่อฉลองพระนามของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว